ยังบ่ทันเก็บนะครับ ยังบ่ทันเก็บ สภ.เมืองมหาสารคามนี่แหละ มีสเกล หนึ่งหกสามสเกลหน้านะครับ เนี่ยมีเหตุอีหยังเอาจังจะมาเรียกรถ หยุดทุกขั้นแบบนี้นะครับ มีเหตุอีหยังนะครับมีอำนาจใด ที่จะมาเรียกให้รถจอดทุกขั้นทุกขั้น แบบนี้นะครับ มันมันบ่แม่นนะครับแบบนี้มันบ่แม่นแล้ว มีการตั้งโต๊ะหลี่อยู่ในนี้อีก ล้อม วานบ่มีวานบ่มีการตั้งโต๊ะ ตั้งโต๊ะหลี่อยู่ในนี่นะครับเอาแผงเอาแผงเหล็กกันไว้พร้อมนะครับ นี่เฮ็ดหยังเป็นหยังก็ต้องเฮ็ดลับๆล่อๆนะ มันเป็นอีหยังนะครับเฮ็ดเฮ็ดให้มันสง่าผ่าเผย เปิดเผยให้ คนเห็นนำบ่ได้บ่ให้มันบ่ต้องให้เขาคุ้นแข้งเคลือบแคลงสงสัยอิหยังบ่ได้บ่ครับเฮ็ดอีหยังแต่ละอย่างน่ะ เป็นหยังคือต้อง หลบๆซ่อนๆนะครับ เป็นหยังคือต้องหลบๆซ่อนๆ ตั้งโต๊ะนี่ก็คงสิบ่เป็นการตั้งโต๊ะเพื่อให้ลงมารับใบสั่งดอกมั้งเนาะ คือยังอยู่สภ.กันมาใส่ดอกมั้ง ที่ตั้งโต๊ะให้ประชาชนลงมารับใบสั่งนะครับ มันบ่น่าจะใช่นะมันบ่น่าจะใช่ ถ้าตั้งใจนะครับถ้าเป็นการตั้งใจปฏิบัติหน้าที่จริงๆนะ มันก็น่าชื่นชมนะครับในการทำงาน เสี่ยงอันตรายนะครับ เพื่อ รักษาความสงบสุข ของของบ้านเมืองนะครับความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองจริงๆนะ มันก็น่าชื่นชมอยู่ดอก เช่นหยังครับ กวาดล้างที่หลายยาเสพติดอ่ะเต็มบ้านเต็มเมือง สิ่งที่มันมอมเมาเยาวชนนะครับ จากอีหยังแน่ เสพยามาแล้วนะปัญหาในครอบครัวเกิดนะครับมะเร็งเปงปางตะละเฮียนตะละซาน นั่นคือเป็นเป็นภัยคุกคาม เยาวชนมาโดยตลอดก็คือภัยยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมือง สิ่งที่เป็นสองรองลงมานิดเดียวจากภัยยาเสพติด ก็คือการพนันนะครับ การพนันออนไลน์ การพนัน โตบอล เพียบเลย <laughs> ยังยังมาเอาไอ้เครื่องไปออกไอ้ใบสั่งนะครับ บ่ให้ประชาชนยังเขามารับใบสั่งอยู่โต๊ะหรอบ่บัดนี้ ที่ผมรอนี่ก็คือรอให้ประชาชนมาเอาใบสั่งอยู่โต๊ะซั่นเด้ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ บ่ทันได้ให้ผู้ใดย่างเขามาเอาใบสั่งอยู่โต๊ะจักคนอยู่ผมผมรออยู่ตอนนี้นะครับ รอรอเอาใบสั่ง เออรอให้ประชาชนลงมารับใบสั่งเนี่ย เพราะว่าน่าจะเป็นแค่แค่นั่นนะครับ ให้ประชาชนมารับใบสั่งอยู่โต๊ะ หกสาม หมวกหกสามนี่ น่าจะเป็นผู้กอง ที่ไอ้สักกะลินไปเจอเมื่อนั้นบ่นอนี่ แม่นอยู่ดอกเนาะเมื่อนั้นเนาะที่ว่า ที่ว่า ไปถ่ายน่ะตำรวจน่ะระวังผิดพรบคอมเด้อน่ะ อยู่ป้อมมณีดำนะครับ บัดมื้อนี้เป็นหัวหน้าด่านอยู่นี่บ่ พอดีพอดีเลยครับพอดีไปถาม เนี่ยนี่หมายเลขหกสามครับกำลังยางมานี่ คนนี้แหละนี่ หกสามเนี่ยเนาะที่พี่สกลินไปมื้อนั้นนะครับที่เพิ่น เมื่อนี้มี เมื่อนี้มีตลาดนัดโคกระบือนะครับอยู่บ้านหัน เนี่ยเป็นรถจังซี่รถแบบนี้นี่บ่น่าจะผ่านได้นะครับ นี่ผู้กอง ผู้กองเป็นหัวหน้าชุดบ่ครับมื้อนี้
ใช่ครับ
ไอ้นี่เขาเป็นจุดอีหยังครับท่านผู้กอง
จุดตรวจครับผม
จุดตรวจเพื่อ เพื่ออะไรครับ
ตรวจกวดขันวินัยจราจรครับ
กวดขันวินัยจราจรนะครับ
ครับ
อืม เท่าที่เห็นนี่ตั้งมาแทบ บ่มันแทบหรอกทุกมือเนาะสภ.เมืองเฮานี่ มันเฮ็ดให้ประชาชนเฮาปฏิบัติเคารพกฎหมายมากขึ้นบ่ครับ คือเห็นตั้งได้ซุมือจับได้ซุมือขนาดนี้นะ เขาก่อนเขาก่อนเห็นผู้กองนะออกทางโซเชียลว่าการตั้งจุดจังซี่บ่จำเป็นต้องไปขออนุญาตนะครับเพราะว่าเป็นตามหน้าที่อยู่แล้วเนี่ย ผู้กองอาศัยโดยอำนาจใดครับ ที่ผู้กองมาบ่จำเป็นต้องขออนุญาตนะ หมายเลขหกสามนี่แหละผมจำได้อยู่ ที่อยู่ป้อมมันนิดำนะครับ ออกทางสื่อโซเชียลนี่แหละ ผมก็เห็นผู้กองชี้แจงต่อหน้ากล้องประชาชนว่าการออกมาปฏิบัติหน้าที่ตั้งจุดตรวจเนี่ยตำรวจไม่จำเป็นต้องขออนุญาตนะครับ ผู้ผู้กองสามารถชี้แจงได้บ่ครับว่าผู้กองอาศัยโดยอำนาจกฎหมายใดพรบใดให้อำนาจตำรวจไหม
พี่เอาอย่างงี้ ถ้าพี่เอถ่ายก็ถ่ายไปส่วนผมก็ทำตามหน้าที่แต่ผมการันตีว่าผมทำตามถูกต้องตามระเบียบข้อกฎหมายทุกประการแค่นั้นส่วน ให้ผมทำตามหน้าที่จะถ่ายก็ถ่ายไปอย่า
ท่าน ผมผมบ่เข้าใจผมบ่เข้าใจผมถาม
อย่ามา รบกวนการทำงานของผมแค่นั้น
คันผมเข้าใจผมสิถามมาอย่างผมบ่เข้าใจผู้กองบอกว่าผู้กองบ่จำเป็น
ก็ไปศึกษาถ้าไม่เข้าใจก็ไปศึกษาก่อนที่คุณจะมาไล่แต่ว่าคุณต้องรู้กฎหมายซะก่อน
ศึกษาแล้ว ศึกษาแล้วครับ
แล้วประเด็นคุณถามถามผมว่าคนละประเด็นคุณ
ผมผมศึกษามาแล้วว่ามันบ่มีกฎหมายใดให้อำนาจไง และแต่ผู้กองบอกว่าบ่จำเป็นต้องขออนุญาตเนี่ยผู้กองอาศัยโดยกฎหมายใดนะ ผู้กองก็ตอบบ่ได้บ่
ได้แต่ผมไม่ขี้เกียจต่อรองต่อเถียงแค่นั้นแหละ
เอาการตอบนี่เป็นการต่อรอต่อเถียงบ่ครับ
ไม่ถามว่าคุณ คุณถ้าคุณศึกษากฎหมายคุณรู้คุณก็ไม่จำเป็นต้องถามผมหรอกแค่นั้นแหละ
ก็ก็ในเมื่อผมศึกษามาแล้วผมว่าตำรวจบ่มีอำนาจไง แต่ผู้กองบอกว่าผู้กองอ่ะบ่จำเป็นต้องขออนุญาต เพราะว่าผู้กองมีหน้าที่นะครับ แล้วคันตอบได้เป็นหยังคือต้องแถไถไปเรื่องอื่นก็คือบ่ตอบเป๊ะมาเลยว่าพรบนี้มาตรานี้ให้อำนาจตำรวจออกมายืนขวางถนนได้
ผมขออนุญาตนะผมตอบแค่ประเด็นเดียว
ครับ ครับ
ที่จำประเด็นที่ผมตอบคนคนนั้นผิดผมว่ากรณีเขาว่าวางยื่นตั้งเนี่ยต้องขออนุญาตไหมผมตอบประเด็นนี้แต่ส่วนเรื่องการจุดตรวจในขออนุมัติผู้การถูกต้องตามระเบียบแค่นั้น
ครับ ผู้การผู้การกับบ่มีอำนาจครับ
ก็นั้นถ้าผมปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบพี่ก็ไปดำเนินการตามกฎหมายอย่างนั้นแหละ
ครับอันนี้ผู้กองบอกว่าผู้การอนุญาตแล้วมันถูกต้องตามกฎหมาย ก็แสดงว่าผู้กองอนุญาตในสิ่งที่ มันขัดต่อกฎหมาย ให้ออกมากระทำผิดกฎหมายซะเองนะครับ พรบมาตราสามสิบแปดของพระไอ พรบทางหลวงนะครับมาตราสามสิบแปดเนี่ย การจะออกมาตั้งได้ต้องขออนุญาตผอทางหลวงนะครับ แล้วก็ต้องมีเหตุจำเป็นอันอย่างยิ่งนะครับบ่แม่นว่าอยากตั้งตามอำเภอใจ กูอยากกวดขันบางได้ก็ได้อย่างสิมันบ่ได้มันบ่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ ตำรวจมีหน้าที่แต่ยังบ่มีอำนาจนะครับ ขัดจะว่ามีอำนาจก็ต้องมีกฎหมายให้อำนาจจึงจะทำการได้นะครับ